สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำบวดเผือกมะพร้าวอ่อนกันค่ะ แต่เราจะมีวิธีทำยังไงนะคะ ให้เผือกไม่เละนะคะ แล้วน้ำกะทิก็ยังขาวน่าทานอยู่นะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากตัวเผือกนะคะ วันนี้เราใช้เผือก 600 กรัมค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกเขาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาตัดหัว ตัดท้ายก่อนนะคะ แล้วก็จะปอกเปลือกให้สะอาดเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาเตรียมน้ำสะอาดใส่กระมังใส่อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะ พอเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเผือกอะค่ะ ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะ นี่ค่ะ พอเผือกของเราสะอาดดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้งเลยค่ะ เหลือไว้แต่ตัวเผือก จากนั้นเราก็จะมาผ่ากลางแบบนี้ เวลาเราปอกเปลือกเผือกนะคะ ถ้ามีจุดตรงไหนดำให้เราใช้มีดแคะออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมซึ้งค่ะ รองด้วยผ้าขาวบาง แล้วเราก็จะนำเผือกนะคะ ที่เราผ่าครึ่งไว้แบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางคลุม จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเขาไปนึ่งนะคะ นึ่งบนน้ำเดือดเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ หรือจนกว่าเผือกของเราจะสุกนะคะ พอผ่านไป 15 นาทีนะคะ เผือกของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกนะคะ ออกจากความร้อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาเลยนะคะ หั่นตอนร้อนๆค่ะจะหั่นง่าย แต่ถ้าใครกลัวร้อนทิ้งเขาไว้ให้อุ่นตัวหรือว่าเย็นลงก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเราหั่นลงไปเนี่ยเนื้อเขาก็จะเหนียวขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้เราหั่นยากกว่าตอนที่เราหั่นเขาตอนร้อนๆน่ะนะคะ นี่ค่ะ พอเราหั่นไปตอนร้อนๆเขาก็จะเนี่ยค่ะ หั่นง่ายแบบนี้เลยสำหรับชิ้นนะคะ ก็ตามชอบเลยใหญ่เล็กอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ชิ้นประมาณนี้แล้วเราก็จะผ่ากลางค่ะ พอดีพอดีคำค่ะ นี่ประมาณนี้ การที่เรานึ่งเผือกก่อนนะคะ แล้วเอามาหั่นแบบนี้เนี่ย จะทำให้เผือกของเรานะคะ เหนียวหนุบค่ะ เวลาเราเอาไปต้มในน้ำกะทินะคะ เขาก็จะไม่เละค่ะ แล้วเราก็ประหยัดเวลาในการต้มน้ำกะทิด้วย พอเราได้เผือกของเราเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวเผือกของเราไว้ก่อน เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตั้งกระทะ แต่เราจะยังไม่จุดไฟในตอนนี้นะคะ เทหางกะทิลงไปก่อน 500 ml ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 130 กรัม ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายสักนิดหนึ่ง จากนั้นก็จุดไฟค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป 4 ใบนะคะ มัดให้เรียบร้อย เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการเคี่ยวหัวกะทิของเรานะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่ากะทิของเรานะคะ จะมีไอขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไป มะพร้าวอ่อนเราใช้ 100 กรัมค่ะ คนนะคะประมาณสัก 2-3 นาทีเพื่อให้ตัวมะพร้าวอ่อนของเราสุกดีนะคะ พอมะพร้าวอ่อนของเราสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวเผือกนะคะ ที่เรานึ่งแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้มตัวเผือกของเรากับน้ำกะทิเนี่ยประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ไม่ได้ต้มนานนะคะ แค่ให้ตัวกะทิของเราเดือดปุดๆเล็กน้อยก็พอค่ะ นี่ค่ะเดือดประมาณนี้ ก็คนเขาอีกสักเล็กน้อย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำหัวกะทิค่ะ เทลงไปเลยค่ะ 250 ml นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมมันให้ตัวบวดเผือกของเราค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ต้มอีกประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้เขาเดือดปุดๆค่ะ ไม่ให้เดือดแรงนะคะ เดี๋ยวตัวกะทิเขาจะแตกมันซะก่อน นี่ค่ะ เดือดปุดๆประมาณนี้ก็พอ พอเขาเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ เรียบร้อยยกเขาออกจากความร้อนจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่เป็นไงคะ ตัวบวดเผือกของเราน่าทานไหมคะ แถมมีมะพร้าวอ่อนด้วย แล้วก็หอมตัวกะทิมากๆเลยค่ะ กะทิเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวเผือกของเราจะยังเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ไม่เละเลย แถมตัวน้ำกะทินะคะ ก็ยังขาวข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ เวลาเรากัดลงไปนะคะ ตัวเผือกเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวหนุบนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ